สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการติดตั้งแอป TikTok นะครับผมแอป TikTok ก็คือกำลังเป็นที่นิยมนะครับที่ใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาสอนการลงแอป TikTok บน Android TV นะครับซึ่งก็ไม่สามารถดาวน์โหลดเองได้ใน Google Play นะครับผม เบื้องต้นนะครับก่อนอื่นเลยผมรบกวนนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ โอเคครับผมจะขออนุญาตนะครับผมก็คือจะนำแอป TikTok นะครับถอนการติดตั้งออกไปก่อนนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับทำยังไงต่อก็คือให้เรามาตรงคำว่าแอปนะครับแล้วก็โหลดแอปเพิ่มนะครับ แล้วก็มาตรงช่องค้นหาครับผมแล้วก็มาค้นหาแอปตัวนี้ก่อนนะครับ แอปตัวนี้จะชื่อว่า Downloader นะครับพิมพ์คำว่า D O นะครับแค่นี้ก็พอนะครับแล้วก็กดเข้ามานะครับดาวน์โหลดตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าเบื้องต้นผมดาวน์โหลดแอป Downloader ไว้แล้วนะครับผมส่วนวิธีการใช้งานเบื้องต้นก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมลงการใช้งานแอป Downloader ไว้แล้วนะครับโอเคพอติดตั้งแอปตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าถ้ากรณีที่เราพิมพ์นะครับพิมพ์ค้นหา TikTok ใน Google Play เลยนะครับจะเจอหรือไม่นะครับผมจะพิมพ์ว่า TikTok เห็นไหมครับจะไม่มีนะครับจะไม่มีฉะนั้นแล้วทำยังไงต่อนะครับผมก็คือพอเราโหลดแอป Downloader มาแล้วใช่ไหมครับกดรูปบ้านออกไปเลยนะครับแล้วก็มาตรงคำว่าแอปครับหลังจากนั้นมาที่แอป Downloader นะครับส่วนการใช้งานเบื้องต้นนะครับแอป Downloader ผมลงวิดีโอไว้แล้วสามารถไปค้นดูได้นะครับพอเปิดแอป Downloader มาแล้วนะครับผมให้เรานะครับมาตรงช่องตรงนี้ครับช่องเบราว์เซอร์นะครับตรงข้างล่างช่อง Home นะครับผมกดโอเคไปทีนึงครับเขาจะขึ้นตัวอย่างเว็บขึ้นมาก็เป็นเว็บของ AFTV New นะครับผมของตัว Downloader นี่แหละนะครับหลังจากนั้นนะครับรีโมทจะเปลี่ยนเป็น cursor เมาส์ให้นะครับเราก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เราเลื่อนมาตรงช่องนี้ครับช่องพิมพ์ค้นหานะครับผมที่กระพริบกระพริบอยู่นะครับกดโอเคทีนึงครับแล้วเราก็ไปลบตัวลิงก์ด้านบนออกไปนะครับจะกดเคลียร์หรือกดลบก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับพิมพ์ตัวนี้เลยนะครับ b นะครับ it นะครับ dot l y นะครับผม slash นะครับ tiktok นะครับ 1992 ครับ แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะครับ หรือกดปุ่ม Enter ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ แต่ถ้ายังไม่ไปเราก็กดปุ่ม Go นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ทีนี้เขาจะเปิด หน้าเว็บขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเคทีนึงครับผม รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมเขาจะดาวน์โหลดไฟล์ TikTok ให้เราเองนะครับ แต่ถ้ากรณีที่เรากดแล้วมีโฆษณานะครับ ให้เรากดกลับทีนึงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวโปรแกรมเขาจะดาวน์โหลดไฟล์ให้เรา ระหว่างนี้เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวไฟล์จะมีความจุอยู่ที่ 30.3 เมกนะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่ง เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เขาจะขึ้นกรอบข้อความว่าต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ไหมนะครับ จะมียกเลิกกับติดตั้งนะครับ แต่ถ้าเรา ใช้แอป Downloader ครั้งแรกนะครับ ผมเขาจะขึ้นกรอบข้อความให้เรากดอนุญาตแอป Downloader ก่อนนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอที่ผมสอนการใช้งานแอป Downloader ได้นะครับ โอเคครับ กลับมาที่ TikTok นะครับผมก็จะขอกดติดตั้งเลยนะครับ จะเป็น TikTok TV นะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ โอเคครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นปุ่มเสร็จกับเปิดนะครับ แล้วผมขอกดปุ่มเสร็จก่อนแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเขาจะกลับมาที่แอป Downloader นะครับ เราก็กดไปที่ปุ่มดันนะครับ หลังจากนั้นกดรูปบ้านได้เลยนะครับ ออกไปยังหน้าหลักเลย ทีนี้นะครับผม ตัวแอป TikTok จะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงเครื่องหมายบวกนะครับผม นี่ครับด้านล่างเลย เราก็ไปกดโอเคดึงเขาออกมา เราก็สามารถที่จะย้ายได้นะครับ ย้ายได้เลย เอาไว้ตรงไหนก็ได้ นะครับ โอเค ผมไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ การใช้งานก็คือเหมือนกับโทรศัพท์ทุกอย่างเลยนะครับแอป TikTok เราก็กด หลังจากนั้นนะครับให้เรากดคำว่า Watch Now นะครับ หรือ Login Login ก็คือจะเป็นการ Login ผ่านบัญชีในมือถือเรานะครับ แต่ผมกด Watch Now แล้วกัน หลังจากนั้นเขาจะสุ่มวิดีโอให้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมขอลดเสียงนิดนึงแล้วกันนะครับผม วิธีการใช้งานก็คือถ้าเรากดไปทางขวานะครับ ในรีโมทนะครับ จะเป็นวิดีโออื่น วิดีโอถัดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเรากดทางซ้ายเนี่ย ก็จะเป็นวิดีโอเมื่อครู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรากดลงก็สามารถไปดูโปรไฟล์ได้นะครับ กดไลค์ กดคอมเมนต์นะครับ อ่านคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าวิดีโอนี้เขาคอมเมนต์อะไรบ้างนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เหมือนกับโทรศัพท์ทุกอย่างเลยนะครับ ผมก็ไปลองเล่นดูนะครับ ถ้าไม่อยากใช้ก็กดรูปบ้านเลยนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับ การโหลด TikTok ลง Android TV นะครับผม ถ้าเกิดว่าเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับผม ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ